Dear Evaluation Committee Invention and Innovation Project Academic Year 2021 กราบเรียนคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศนำพา ขอนำเสนอโครงงานสิ่งประดิษฐ์เรื่องสเปรย์แอลกอฮอล์สมุนไพรออนไลน์ค่ะ โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ค่ะ 1. นางสาวโมสิธรอรุณโนค่ะ 2. นายศิริศักดิ์กุศลสมบูรณ์ค่ะ และดิฉันนางสาวจุฑามาศนำพาค่ะ ค่ะที่มาและความสำคัญนะคะ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ที่เกิดขึ้นระบาดใหญ่ นับเป็นอีกหนึ่งวิกฤตนะคะ ทางสุขภาพที่เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชนนะคะ จากสถานการณ์ภายใต้ความกดดันส่งผลให้ผู้ที่เริ่มตระหนักกับภัยอันตรายที่อยู่ใกล้ตัว โดยประชาชนส่วนใหญ่นะคะ มีการเตรียมรับมือกับโรคระบาดดังกล่าวนะคะ หลากหลายรูปแบบค่ะ เช่น การปรับพฤติกรรมด้านความสะอาด โรครักษาความสะอาดมากขึ้น เริ่มตั้งแต่การล้างมือ ลดการสัมผัสสิ่งของต่างๆนะคะ รักษาระยะห่าง รับประทานอาหารที่ปรุงสุกนะคะ รวมไปถึงการสวมหน้ากากอนามัย และอีกอย่างแนวทางการรับมือที่เป็นที่นิยมนะคะ ก็คือการล้างมือด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นสูงค่ะ วัตถุประสงค์ของผลงานนะคะ เพื่อสนับสนุนการป้องกันเชื้อโรคโควิด -19 ค่ะ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์สเปรย์สมุนไพรล้างมือป้องกันเชื้อโรคโควิด -19 ในรูปแบบการขายออนไลน์ค่ะ เพื่อศึกษาการทำสเปรย์แอลกอฮอล์สมุนไพรออนไลน์ค่ะ หลักการทำงานกระบวนการจัดทำผลงานนะคะ 1. ศึกษาหาข้อมูลการสร้างแบรนด์ การทำโลโก้ การเลือกใช้แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 70% ขึ้นไป และกลิ่นที่นำมาใช้ผสมในแอลกอฮอล์ และการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ค่ะ 2. การออกแบบโลโก้ที่จะนำมาสร้างเป็นแบรนด์ค่ะ 3. ผลิตสเปรย์แอลกอฮอล์สร้างช่องทางการขายสินค้า ทางช่องทาง Facebook IG Line แอดและทำการโพสต์ขายสินค้า ทำการโปรโมทและยิง ad โฆษณาค่ะ การนำไปใช้ประโยชน์นะคะ การนำไปใช้ประโยชน์สเปรย์แอลกอฮอล์สมุนไพรของเรา มีกลิ่นที่เป็นสมุนไพรอย่างชัดเจน มีการขายสินค้าแบบออนไลน์ หากผู้ที่สนใจที่จะนำไปต่อยอด ทางคณะผู้จัดทำก็ยินดีที่จะให้ความรู้และสอนอย่างละเอียดและเทคนิคการขายในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ค่ะ ขอเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ รับชมคลิปวิดีโอที่ทางเราไปสัมภาษณ์ผู้ที่ใช้สินค้าของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศนำพาค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนคณะผู้จัดทำโครงการนะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงของเรานะคะ ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไฮนะคะ
ค่ะ น้องไฮนะคะ เริ่มแรกค่ะ น้องไฮรู้จักแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของเราได้ยังไงคะ
ส่วนตัวไฮนะคะ ก็กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์อยู่อะค่ะ แล้วก็เลื่อนเฟซดูมาเจอเพจขายสเปรย์แอลกอฮอล์อะค่ะไฮก็เลย ลองเข้าไปดูที่เพจแล้วก็ไปกดดูอะค่ะ ก็คือเห็นว่ามี ทั้งหลายกลิ่นนะคะ แล้วก็มีหลายขนาดให้เลือกด้วยก็เลยกดสั่งไปในเพจนะคะ
หลังจากที่น้องไฮได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วนะคะ น้องไฮรู้สึกยังไงกับผลิตภัณฑ์ของเราบ้างคะ
ก็หลังจากที่ลองใช้ระหว่างวันนะคะ ก็ ลองฉีดแล้วนะคะทำให้มือไม่แห้งนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็กลิ่นไม่แรงจนเกินไป แล้วก็สามารถพกพาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ มีหลายขนาดด้วยค่ะ
ค่ะและ ช่วยทุกคนนะคะเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจของเรานะคะ หรือว่าเข้าไปติดตามชมเพจของเราได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ทางเพจของเรามีโปรโมชั่นมากมายนะคะ สามารถที่จะติดตามเราทาง Facebook ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทางเราก็ขอจบการนำเสนอโครงงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ